เคยเราใช้บันไดคนอื่นเอาทั้งนั้น
คือเออใช่เราใช้บันไดคนอื่นก็ได้
อ้าวแล้ว
โอเค
ยูโก
น้ำแมวก็เก็บบันไดน้ำแมวมา
เนี่ย
เก็บยังไงวะ
อ้าว
กดคลิก
เอากระโดดไม่ได้เหรอ
เอาเมาส์ชี้ให้มันเป็นสีแดงแล้วก็คลิกให้มันหายกระโดดไม่ได้
อ๋อกดเลขหนึ่งไว้ก่อนกดเลขหนึ่งไว้ก่อน
ใช่เออนั่นแหละถูกต้องถูกต้อง
อ้าวโอ้ไม่โอ้ไม่เหลือบันไดให้กูเลย
แล้วถ้าสมมุติบันไดเราหล่นหล่นเหวเนี่ยก็เรียบร้อยนะบันไดหายเนี่ยอย่างอันเนี้ย
เอาไป
<laughs> ลงไปเอานะต้องลงไปเอา
โอ้ย
ไม่ไปไหนเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังไม่ไปไหนเลยสัตว์เลย
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
วันนี้เราก็พบกับเกม Roblox ปัญญาอ่อน2อีกแล้วนะครับ
ไอ้
<laughs>
อย่าลืมเก็บบันไดทุกครั้ง
เหี้ย
ลืมแนะนำตัวครับ เรามากับคุณซาร่าหน้าลิงครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ลาลาลี
เฮ้ย
เย่
ไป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 
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ้าวเหี้ยโดดไม่ได้สัตว์โดดไม่ได้เหี้ย
ขึ้นไปขึ้นไป
โดดไม่ได้นี่หว่า
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยเอ้ยเราเว้ยได้แล้ว
กูรูด
ไอ้เหี้ย
เว้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ยกูรูด
เราอยู่กับทีมงานโอ้กูหน้าลิงเอามาจากไหนวะเนี่ย
มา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  ขึ้นไปเอ้ยอื้อหือบันไดเกือบตก ไปข
ลาก่อนึพระสาวน้อย
้นไปเร็ว ขึ้นไปขึ้นไป
ยี่บันไดกูเหลืออันเดียวอ่ะ
มันมีคนละอันนะแมว
เอาเหรอ
ใช่
<laughs> อันนี้ทำไงอ่ะ ล่าเปิดงานนี่
ฮะ
เปิดงานนี่เปิดงานนี่มันต้องไปทางไหน
อันนี้ทำไงวะเนี่ย
นี่ไงพลาดลงไปหรือเปล่าใช่ไหม
ฮะ
เอ้า
น่าพลาดพัง
ใช่เหรอ
เดินมา
เอ้าเขาเดินได้เหรอ
เดินมาเร็วๆเดินมาเร็วๆเออเดินเร็วๆเดินเร็วๆ
อ๋อ เดินพุ่งมาเลย
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
เออ
ทีมงานหัวเบคอนเรานะครับวันนี้
ไป ไปขึ้นไป
เออเอาเสร็จแล้วเหรอ
ไป
อันนี้พลาด
ไอเบนเดินเร็วไป
เดินเร็วนู่นลงข้างล่างเลย
อันนี้ต้อง <laughs> อันนี้เร็วไม่ได้
ว้าว
เออไปเลย
เย้ไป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 
ไม่ตกเพราะอะไรนะตกเพราะเนี่ย เพราะชงกันเองนะ มองไม่เห็น
ไป
ไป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 
ไอ้โห
ไปไปไป
ช่ำชองมากเลย
อ่ะพาดขึ้นบนเลย
ไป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 
ไอ้กูขึ้นไม่ได้เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย โอ้ แม่งมึงไม่รักเพื่อนฝูงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันต่อขึ้นคนเดียว
ไม่เผื่อแผ่เลย
ได้ได้เดี๋ยวเผื่อแพ้ให้ อะไรวะบทแผลไม่ตามสดไงวะเฮีย
เอ้าเฮ้ยเบนลงไปช่วยดิ เอ้า
เอ้าเอ้า
เออ
ไม่ได้ตก เอ้า
เออ
เออ
ไป
ไป
ไปเก็บบันไดเลย
เอ้
เออ
เอ้า
ย
ไป
ไปไปไป
ไปเลยขึ้นไปเลย
ไป
เออ
เออทีมเวิร์กดิเออ
เออบันไดหวาดเสียวจังวะ
หวัดเสียวพวกกันเองกันแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยโห
เออเออบันไดกูบันไดกูบันไดกู
เฮ้ยใครอ่ะ
มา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 
ไปไปไป
ไป
เหี้ยความสามัคคีคือพัง
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมตัวกูเทาจัง
เฮ้ยเอาใครผลักกูวะ
เออดิทำไมรู้สึกสีผิวผิ
เอ้า ไม่มีเนาะ
<laughs> ไม่มีเลย
วสีตกตกยังไงก็ไม่รู้อะ
ไปขึ้นไปเลย
ไป
ไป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 
ขึ้นไปเลย
เฮ้ยอย่าเก็บนะอย่าเก็บนะโอ้โห
ไปด้วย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 
ไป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 
ไม่มีน้ำใจว่ะ
ด้วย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 
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาตรงไหนต่อ
เน่โห
ขวาป่ะ
ฝั่งนู้น
โอ้โห
ไอ้ต้องให้ไอ้ตัวดำๆนี่ถอยมาก่อนนะวางไม่ได้
เอา
อ่ะ
แต่ละคนเนี่ย
ยังไง
เฮ้ยไปไปไป
อ่ะ
เออ
ไปไปไป
ไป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 
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายต่อไปซ้าย
ไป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  บันไดใครบันไดใครไม่เก็บเหรอเฮ้ย
มาเลยพี่เองไปไปไปเลย
ไปไปไป
ไปไป
ไปเลยไปเลย
ไปไป
ไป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  ไอ้เหี้ยนี่พม่า
อิเตโลอิเตโล
ไอ้นี่
ไปไปไป
อ่ะ ต่อได้ไม่ต้องกลัวตกอันเนี้ยไม่ต้องกลัวบันไดตก
ไอ้เหี้ย โนโรลินยาไอ้เหี้ยโรลินยาอพยพ
โห
โอ้
โอ้โห
แล้วเดียว
โห
ไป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 
ไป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 
เฮ้ย
มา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 
หัวเบคอนกูเกือบจบโล
มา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 
เฮ้ยโอ้โหนี่ไม่เอาใครเลยว่ะอีผีเสื้อสมุทรเนี่ย
ไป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 โอ้
เฮ้ยเอา
เอ้ย
เอ้าเฮ้ย
มันได้ใครอะ
อ้าวเรียบร้อยจบกู
อีผีเสื้อ
ไอ้เหี้ย
ตกเลย
อ่ะ
เอา
ไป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 
เฮียเฮ้ยแย่งกันทำไม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทีละคน
ไป
ไป
เดี๋ยวตก
ไปไป
ไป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 
เออที่เอ้ยไม่ได้โอ้โหคว้าทันคว้าทัน
เอ้ยบันไดเฮ้ยบันไดจะไปซะแล้ว
คว้าทันอยู่
ไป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  ขึ้นมาเร็วเราต้องถึงเราต้องถึงจุดนี้ให้ได้แล้วนะวันนี้เรื่องจริง
ไป
เนี่ย
อ้าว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 
ว่าไม่ทันได้ไปหรอกไอ้เหี้ยบันไดซ้อนกัน
เออเออเออ
เฮ้ยบันไดกูบันไดกู
เด็ก
ค่อยๆวางนะ
ปัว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 
อันนี้ไปกันนี่
ไหนวิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งตรงเลย
ตัวมัวตัว
โอเค
ปัวมัวตัวมัวตัว
ไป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 
ที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะเนี่ย
ไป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 
ต้องใช้ความระมัดระวังนะเนี่ย
ตัวมัวปัว
ไปไปไปอ่าน่ะน่ะ
น้ำแมวต่อมาน้ำแมว
ไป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 
เออ
ปัวปัวตัวมัว
อันนี้ยังไงนี้
โอ้โห
ต่อไงอะ
ตัวปัวมัว
นี่ไง เฮ้ยเอา
เริ่มเอ้าน้ำแมว
เอา เอาเอา โอ้อีลุงนี่
เออ
ไอหัวเบคอนนี่มันเนี่ย
เฮ้ย
เออไอหัวเบคอนนี่เวน
เอ้าเยอะ
ขึ้นยังไงวะ
โอ้
เอ้ยนี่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 น้ำแมวถอยมา
เฮ้ยใกล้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 
ตัว
กากส่งสกินจริงๆ
ใกล้
นี่ไปเลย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 
เฮ้ยแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึง
เออเออ
เออไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยเริ่มใหม่ก็ได้
อันนี้
บัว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 
ไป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 
ไปไปไป
เอ้ย
บัวบัวบัวมัวตัว
เอ้ย กูจะตก
อ่ะไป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 
ไปดิ
อ้าว
จะบอกนะเจ้าของบันไดตกกูว่าแล้ว
ยัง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 
ไม่ดูหน้าลิงมายืนดูเราไม่มาช่วยเราเลย
ไปเอ้ยบันไดกู
นาลิง อีนาลิง
เหี้ยหน้าลิงไม่มาช่วยเราเลยไป
ปลาปัวปัวปลาปัว ปัวมัวตัวรัว
ไอ้ยกูตกอีกแล้ว
ไปเลยตัวเรียง
ไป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 
ไม่ถึงนะถ้าเราตกอีกอ่ะ
เออ ไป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 
ปัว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  ปัวแปรปัว
บันไดงัดขึ้น
ปัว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 
เดี๋ยวผมตั้งบันไดแป๊บนึง
ไอ้ลิงหลบไปดิลิงอ่ะ
เอาเกี่ยวอะไรกับกูอะ
ไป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 
ปัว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 
อย่างเหี้ยเลย
ลิงมันก้าวร้าวอ่ะ
กระทืบลิงเหรอสัตว์
เออปัวปัวปัว
อยู่เฉยๆก็ผิดเหี้ย
ไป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 
ปัวปัวปัว
อย่างเหี้ย
ปัวปัวตัวมัว
เฮ้ยบันไดเยอะชิบหาย
เอาไปได้คืนมา เอาปัวมัวตัวรั่ว
เอา
ไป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 
ขึ้นมาหนูขึ้นมา
ปัวปัวปัวรัวมัวตัว
เฮ้ยเอาโอ้ย ไอ้ล่ามจะผลัก
หัวใจ
เอาลงมา
ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ยังไม่ถึงนาทีขบวน
ไอ้แมวอยู่ไหนวะ
อยู่ไงล่าไอ้ล่าไม่ผลัก
ไอ้หัวเบคอนแม่งก็ทำประโยชน์อะไรเลยวะ กูลบแม่งเลยกูไม่ให้คืนกูหนี
โอ้โห อย่างเหี้ยเลย กูยืนอยู่แล้วก็ผลักบันไดให้กูล่วงลงมาแล้วมาโทษกูอย่างเหี้ยเลย
เชี่ย
ที่กูยืนอยู่แล้วก็ผลักบันไดชนกูลงมา
ปัวมัวปัวมัว
แล้วก็มาโทษกูอย่างเหี้ยเลยเหี้ย
ปัวปัว เอ้ยกู
กูอยู่ของกูแล้วก็ผลักบันไดมาชนกูตก
มาได้ไหม
แม่งเอ้ย เดี๋ยวกูตีลิงตายเลยเดี๋ยว อ๋อเหี้ยปะ
ลิงกับเลิกไปเมื่อกี้
ไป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 
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มาโทษกูว่ากูทำล่วงแม่งชนกูกูตกเองไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำอะไรเลย
อันนี้ไปไหนอ่ะอ๋อคือขบวน
เฮีย
ไอ้รออยู่นี้สี่คน
กูก็ยืนอยู่นิ่งๆไอ้เหี้ยชนกูตก
ไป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 รีบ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 โอ้โอ้เราโอ้เอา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 
อืม
เอาเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไหนสักที ไม่ถึงจริง
เรากี่เมตรแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไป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 
ละปัวมัวตัวมัว
เนี่ยกูยืนอย่างเงี้ยแล้วก็มาชนกูตกเดี๋ยวกูชน
เราได้ 55 เมตรแล้ว
ไปว่างว่าง
ปัวมัวตัวรัวมัว
เอาอี
อ้าวเรียบร้อยอีนี่แตก
เชี่ยเลย เอาเชี่ย
มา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 
ไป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  ไอ้ไงเนี่ย
ลงเลยลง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 
กระโดดไปโอเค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 ไปมาถึงแล้วถึงแล้ว
อะปัวมัวตัวรัว
ไอ้ลิงแม่งใส่ความกูจะฟ้องลิงไอ้เหี้ย
มึงโพไม่ได้ค่ะมีคุ้มครองสัตว์นะคะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ยบันไดี่บัก
เน ย
เจนเจนเจน
บันไดบัก
มันเสกไงแล้วบันไดก็ดันกูตกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เจนเจน
เอาไงดี เอา
เอ้ยบันไดใครเอ้
เอา
ยเฮียบันไดใครเกือบแล้ว
ได้ใครวะ
กูเองกูเอง เออ
เออ
ไม่ใช่ของ
เออไปไป
ไป
กูแล้ว
ไปไป
ไปไอ้เหี้ยตกไหมเนี่ย
ปัวโอ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกอีก
เอา เอา
ไอ้สัส
บันไดใครวะล่ะ เอา
เฮีย
เฮ้ยเอาเชือกลงไป
แล้วตกใจ
ปัวมัว
หย่อนลงไปเลย
วะล่ะ
ปัวมัวตัวรัว
กูว่าแล้วอยู่ที่ 40 เมตรเนี่ย
ทำไงอะทีเนี้ยเอา
กูว่าอยู่ที่40 เมตรแล้วเนี่ยกูว่าเนี่ย เฮ้ยเอาดิเอ้ยเอาไป
เอ้า
กลัวไม่รอดตกเหวเลยทีเนี้ยบันไดอะ
บันไดใครอะบันไดใครไปเลยอะไปลำ
ไอ้นี่จุด ไป
เรียบร้อยกูไป
ไอ้กระจุกอยู่ตรงนั้น5 คน
พี่ตุ๋ยมาเร็ว
ไม่กล้าไปเลยเอ้า
เอา อันนี้กระโดดฆ่าตัวตายกูไม่อยู่พวกมึงไอ้เหี้ย
ลงไปทำไมมัน
เออมันเหงาอะไรวะ
เฮ้ยไอ้หัว
อ้าวเอาติดหัวคน
ไอ้ติดหัว โอเคโอเค
ไปเร็วเอ้ย
เฮ้ยยังไงเรามีผู้เชี่ยวชาญ
ทุกคนอยู่ขอบขอบทุกคนอยู่ขอบขอบ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
ไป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 
เอ้ยไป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 
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยแล้วก็แห่มาบล็อกนี้ ไอ้เหี้ยแล้วที่ก็เต็ม
ไอ้เหี้ยเอาไงต่อ
เขาคอเขาคออยู่เขาคอ
เร็วนึง
ค่อยๆค่อยๆผลักไปเออ
เออไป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 เร็วไปเร็ว
เฮ้ยได้
ได้
ไปเร็ว
ได้
เอ
เออได้
เอ
อ
ได้เออ
อ
เอ
เอา
เหี้ย
อ
แล้วอันเดียวแล้วอันเดียว
ทีมงานปัญญาอ่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้ยเหี้ยสูงแค่ไหนวะเนี่ย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เออ
ใจเย็นเลยใจเย็น
เอา
ถอยไอหัวลิงก็ชอบไปยืนข้างบันไดแล้วก็มาโทษกู
ใจเย็น
เอาบันไดร่วงน่ะ
มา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 
บันไดไม่ร่วงเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทีละคนทีละคน
มัวตัวรัวมัว
เฮ้ยบันไดกู
แล้วโกล่ะ
เขาบอกอยู่ทีละคนมึงแย่งอะไรวะ
ไม่ใช่
บันไดหายแล้ว
ไม่ได้โกไม่ได้โก
<laughs>
บัวมัวตัวรัวมัวตัวแน่
ไอ้เหี้ย ไอ้สองตัวล่างชอบแย่งกันแล้วบันไดก็ตกไอ้เหี้ย
ไปไปไปทั้งหัว
ไม่รู้กูจะขึ้น
กูไม่รู้กูไม่สนกูไปก่อนละ
เฮ้ยเกือบตกไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ได้กูไม่ได้กูแล้ว
ไปบันได
ไม่ได้กูแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเหลืองใครอะ ของไอ้ล่ามี
ใครมีบันได
ไอ้ล่ามี
ไอ้
<laughs> เขากู
เอ้ยมันเกิดใหม่เนี่ยมาดิมาดิมาดิบัวบัวตัวรัวบัว
ไอ้เหี้ย
เออบันไดมันเกิดใหม่บันไดเกิดใหม่
เออ เอ้ยได้บันไดมาหนึ่ง
เดี๋ยวมันเกิดใหม่เนี่ย
ดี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  บัวรัวบัวรัวบัว
ไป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 
ขึ้นไป
บัวบัว
ไปไป
เลยเพื่อนขึ้นไปเลย
โอ้ยเพื่อนบอกโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโทษกูนะเมื่อกี้โทษกูนะเมื่อกี้จะโทษกูแล้วเนี่ย
ไปบัวบัวบัวรัวมัวตัว
ไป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 
ไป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 
ไอ้เบนเก็บมาเก็บมาได้เก็บมาได้เก็บมา
Find the hole find the hole
ได้เก็บมาได้ เก็บมาได้
เกี่ยวได้เกี่ยวได้ เราเหลือน่ะ
ไปไป
ไปไปวอเอวอเอ
Go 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 ว่ะ โอเค go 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 โอเค
แย่โก้ โก้ เหี้ยหลายไม่ได้เหลือเกิน
โอเค go go go
ไอ้สัตว์ รู้ว่าเกิดใหม่ก็เสกจังไอ้ เฮ้ยไป go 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 go
เออไป
go go go
go
ไปไป
โก้
go go
ไป
โก้โก้ โก้โก้
Oh no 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 no
โก้ no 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 no
no no
ไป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 
ต่อกันไปไปไป โอเค
อืมอืมโก้โก้โก้ว่าโก้ว่าอืม
เอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
ยบันไดกู
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้
เก็บได้บอเก็บได้บอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไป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 
ไป
อ้าว
เดี๋ยว
ไปไป
ชิบหายแล้วแล้วกูเดินมาดูทำไมนี่
ตามไปเดี๋ยวตามไปไปก่อนเลย
ไม่ต้องให้มันขึ้นอยู่นั่นแหละ
ท่าลิงเอ้ย เดี๋ยวเราดูหัวมันดี
ไอ้สัตว์มันหัวเลโก้เลยอะไอ้เหี้ยมันหัว
ไอ้เหี้ยเออบันไดกู
อ้าว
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 พี่ตุ่นจบโล
บันไดค้างอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ไอ้ล่าลง
เอาไงวะเนี่ย
จะเก็บยังไงวะนะเก็บไงวะนะ
มาช่วย
ปึ๊บปึ๊บนี่ได้ละได้ละ
เอาอ๋อ อ๋อ โอเคเฮ้ยเพื่อนต่อทางมาให้เพื่อนบอกข้ามข้ามข้าม
ไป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 เลย
รอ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 เวทเวทติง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 จริงกับเบล
ถ้ามันเก็บบันไดนะไอ้เหี้ย
เปิดเสียงเพื่อนก่อน เปิดเสียงใหม่เพื่อนไงวะ
ชึบอ่า
นี่ดู
มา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 คำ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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรามัน ห้าสหายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยช่วยอะไรกันไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
โกโก้
ไอ้เหี้ยมันมีผู้นำคนเดียวแล้วเดินตามคนตาบอดเดินตามไอ้เหี้ยเอ้ย
คำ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 
มาแล้ว
ไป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 
ไปไป
แป๊บนึง
go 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 ว่า ไปไหนต่อทีเนี้ย
นี่ไงโอ้โหตามท่านผู้นำเขาไปดิ
นี่
โอ้โห
เออ
อันตราย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อันตราย
เฮ้ยอย่าเดิน
ไปเลย go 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 go
เฮ้ยเก็บบันไดเลยเก็บบันไดเก็บบันได
ไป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 
กูไปรัดแล้วกูไปละ
เฮ้ยบันไดใครบันไดใคร
เอ้ยกูลืมเก็บบันไดไม่น
<laughs>
มาเก็บดิ
ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาใครเลยเหี้ยได้ไปแล้วปล่อยยาวเลยปล่อยไหล เฮ้ยมัน
มามามาคำคำคำทางนี้ทางนี้
รอ การบันได ของคุณ
go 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 go
อ้าวอ้าวอ้าวบันไดกูหล่นไปข้างล่างได้ยังไงทางที่แม่มันกูขึ้นเองก็ได้สัตว์เอ้ย
มันคืออะไรวะ
ครับ
เย่
ทำไงอ่ะ
นี่ไงทางนี้ดิ นี่นี่นี่
ใช่มันต้องต่อไปทางนู้นแต่ว่า ผมจะลองทางลัด อืม อ้าวเฮีย
ทางลัด
มันรัดยังไงวะ
ลัดไปตายแน่เลยทรงนี้
ไปไปไปอ่ะเอา
นี่ไงมันเป็นทางลัดนะ
ไหนทางลัด
อ้าวบันไดกู
ลัดลงไปเก็บบันไดใหม่
รัดยังไงอะ
ไอ้หัวลิงเอาหัวไว้ตรงนั้นดิ
มันไปทางลาดนั่นแหละจริงๆแล้วอะ
หัวลิงลิงไว้เอาหัวไว้นั้นหัวลิง
เห็นไหมมันจะต่
เออ อ้าวเหี้ยเอ้ย
อเอียง
ไอ้สัตว์ ใจหัวกูต่อสะพานเหรอ
เฮ้ยต่อละพาน
ต่อละพานอ้าวเหี้ยคนเชี่ยเลย
เอาขึ้นไง
<laughs> กูเก็บ
เฮ้ย
ว่ามันต้องรีบต่อรีบขึ้นรีบเก็บไม่งั้นมันเอียงตก
เร็วๆจะรีบต่อละพาน
ไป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 
เฮ้ยบันไดบันไดบันได
ไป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 เฮ้ยโอ้ย
รีบต่อรีบเก็บรีบต่อรีบเก็บ อ๋อ
เอ้ย
เหี้ย go go go
<laughs> เหี้ย
yeah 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 number one go go come come
แล้วไงต่อวะเนี่ย
เอ้ come come อ้าวกูเกือบแล้วเกือบแล้ว
go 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 go
Let's go let's go
ไปนอนไป
ไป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 ไม่
ฮะ
อ้าว
ไม่ไม่บันได
เออ
Why
ทำไงวะน่ะไอ้เหี้ย
อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
กูกลับเลย
ใครไหวไปก่อนเลย
มันไปได้ทีละคนมันไปได้ทีละคนต่อแล้วรีบขึ้น
อ๋อกลับมาดิกลับมา
นี่ นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยหัวเบคอนตัวตึงหัวเบคอนตัวตึงเออ
<laughs> อ้าว
เออพวกกระจอก
โอ้ยหัวเบคอนตึงเกิน
หัวเบคอนตัวตึงเออ
อ้าว ไม่
บอกแล้ว
จะเก็บบันไดยังไงอะ
กัน
ให้มันหล่นอะต่อให้มันเออ
นี่เนี่ยเดี๋ยวนะ
ตรงนี้ดิ
ไอ้เว้นต่อดิต่อตรงขอบแล้ว
ไปไปไป
ไป
เดินขึ้นมา
ไปเก็บ
ไปไปไป
เดินขึ้นแล้วก็เก็บต่อ
โชคดีน้อง
เนี่ย
เออ
อ้าว
เหี้ยกูขึ้นมาได้แล้ว
อ้าว กูต่อให้ไปเก็บบอกโชคดีน้อง
go
เรียกคนข้างหลังอ้าวไอ้
เออข้ามหัวลิงข้าม
ทำไมอยู่ดีๆเมาส์ล็อกกลางจออ่ะขนาด
เฮ้ยเอาจบแล้วกู
กดชิปไปดิ
ไอ้เบนกูอยู่ตรง
อ๋อโอเคโอเค
สู้ๆอ้าวมันได้กูลงไปด้วยเลยลาก่อน
ไอ้เหี้ย
กูลงไปเก็บก็ได้เหี้ย เหี้ยเอ้ยบันได
เอาเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยกดล่างมาไว้ตรงบันไดแล้วค่อยเก็บแล้ววิ่งมาเก็บเนี่ยขึ้นแป๊บเดียวง่ายๆละโอ้
ไอ้เหี้ย
โอเคง่ายก็ได้ สัตว์
อ่ะเดี๋ยวพี่ดันบันไดลงไปให้นะ
โห
ดันเลยวะดันเลยวะ
เอาไปเอาไปเลย
บันไดกู come back come back
ตุนต่อ
เออ
แล้ววิ่งขึ้นต่อตรงนั้นแหละขึ้นเลย
เอาไอ้เหี้ย
เก็บต่อ
กดผิดดิ
เร็วๆต่อมาขึ้นมา
ทรงพัชรีนะยูโน่
เออเอาไม่ใช่ตุนต้องขึ้นข้างเลย
อ้าวบันไดกู บันไดกูไอ้ลิง ไอ้ลิงไอ้เหี้ย
ลิงเหี้ย
มึงจะแยกต่อเพื่อ
ไอ้เหี้ยลิง fuck you
เอาเฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอา
ไอ้ล่าชิดตรงชิดเลยชิดเลย
เอา
ชิดหันหน้าเข้ากำแพง หันหน้าเข้ากำแพง เฮ้ยเฮ้ยมาได้แล้วเว้ย
เหี้ยบันไดใครวะเนี่ยสัตว์มุมอย่างดีเลย
ลงไปได้เลยแล้วกัน
เข้าซอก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 มาเข้าซอกมา
พี่ตุนมาเร็วมีบันไดฟรีเขาต่อตรงเนี้ยเหี้ยมากเลย
พี่อยู่ข้างบนแล้ว
ไอ้ตึกไม่อยู่ข้างบนแล้วไอ้ไอ้เหี้ย
เอาละเอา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 ไอสัตว์
ไอ้เบนเดินลงมาไอ้เบนเดินลงมาแล้วต่อขึ้นเดินลงมา
กู เฮ้ยเก็บทัน
ไม่ใช่เดิน บอกให้ขึ้นไอ้ตรงซ้ายมือแล้วก็เดินลงมาเออนั่นแหละ แล้วก็ต่อขึ้น
อย่า
เพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮล ไอ้เหี้ย
ใครเขาจะไปเฮลมึงล่ะคะ
ไปแล้ว
ไอ้
สงสารที่หายเลย
กูไปละอย่า
บ๊ายบาย อ้าว
อันนี้สิ้นสุดแล้วเนี่ย
เนี่ย นี่นี่นี่
โอ้ยโอ้ยบันไดหนีบบันไดหนีบ
โอ้ ไอ้เหี้ย
go go go
โอ้ยมันต้อง หน้าตรง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ย
ถ้าตกไปกูสิ้น
เนี่ยเราต้องแบบ
ถ้าตกไปสิ้นสุดทางฝันเลยนะมึง
เราต้องเล่นแบบตั้งสตินะครับทุกคน
เดี๋ยว
ทีละคนทีละคนทีละคนเออทีละคนไปไป
ไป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  ทุกคนเห็นช่องแคบๆขวามือป่ะไอ้ทางแคบๆอ่ะ
โอ้โหเพื่อ
เออไม่เห็นคะ
เฮ้ยแล้วจบเกม
นู่นนะตรงนู่นนะ
โอ้ปะกูกลับบ้านแล้ว <laughs> ไม่อยู่
ไป
เออ
แล้ว
ไงอะ
กูกลับแล้ว กลับบ้านดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ
เฮ้ยเดี๋ยวจุด้ ไอ้ตุ่นมาโชว์เว้ย
เชี่ยเราจะขึ้นยังไงวะ
ต่อเหมือนต่อเมื่อกี้
ตอบแบบพึ่งอ่ะ
เออ อะไรต่อพึ่งอะไรมึงเนี่ยอะไร
อืมต่อพึ่ง
ไอ้ลาดอะ <laughs> นั่นไง
อ้าว ไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแตก
เอ้า ถ้าตกก็คือจบเลยเหรอ
ไม่เหลือแล้ว
ใช่เริ่มใหม่เลย
โอ
โอ้้
ย
ยไอ้เหี้ยเอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่ละกูไปละ
กลับบ้านนอนดีกว่า ไป ต่อกลับละทางเดิมไอ้เหี้ย
เฮ้ยมานี่
ไอ้กลับดีกว่า
ไอ้เบนดูกูเดี๋ยวกูโชว์ไอ้เบนเดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดู
ไม่
เบนดู
ดูโชว์ รอดูโชว์
นี่
เฮ้ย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 
นี่ นี่เขาทำได้จริงอะ
นี่ดูไอ้หนู
โหดเกินลุงแมวมีทริคเขาไม่ยอมบอกอ่ะเอ้าเฮ้ย
เออรู้ เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเพื่อนรัก
เรียบร้อย แตกสอง
ไอ้เบน ไอ้เบนต่อหน้าชิดแล้วก็เดินเหมือนมึงต่อขึ้นเมื่อกี้
เหี้ยเพื่อนรักสู่ขิดว่ะ
เฮ้ย ดูหัวลิงดิ
ถ้ามันมีเชือกนะดีเลยอะ
หัว หัวลิงทำเหี้ยอะไรอะ สมูทกิ้งสมูทกิ้งมังกี้
ต้องน่าคิดแค่ไหนวะ
หน้าชิดกำแพงเลยแล้วเล็งดิ อย่างั้นออกขวาออกขวาออกขวาขยับขวา
อย่างดีๆด้วย
เพื่อนมาเกิดกับผมเนี่ย
ขยับขวา ขยับขวาอีกขยับขวาอีก
พี่ตูนไม่น่าเลย
พอตั้งบันไดแล้วเดินขึ้น เดินขึ้นออกซ้ายเอ้ยเก็บบันไดลูกเอ้ยเอ้ย
เก็บ
เอาไม่
แล้วบันไดกูล่ะ
ไม่ได้
เก็บบันไดดิข้างหลังอ่ะ
เก็บไม่ได้
เดี๋ยวใช้บันไดด้วยกัน
ต้องลงไปเก็บใหม่ต้องลงไปเก็บใหม่ เอาแบบ ขึ้นพอตัวเองขึ้นยืนปั๊บกดเก็บเร็วๆเลยอะ <laughs> แต่มึงอย่าวางซ้ำนะมึงดีดตัวเองลงไปข้างล่างเลยนะทีนี้ไอ้เหี้ย
นั่นไง
เอ้ยอ้าว
Girl you super sexy
นี่ซุปเปอร์เซ็กซี่มาออกซ้ายเอ้ยไปแล้ว
ไหนอะ
เคกูไม่เอาแล้วบันไดกูช่างมันไปไปไป
ไอ้บันไดเป็นตุ๋ย
อ้าว
เราด้วยกันเราไป
มันเริ่มจากตรงไหนอะ
อ๋อมันให้บันไดหล่นได้มันได้บันไดอันใหม่
เออ
อย่าบอกนะ Robux กูหายหมดแล้วอะ
หลอกเอา Robux เนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่บันไดฟรีอ้าว
หัว
ขึ้นมา
ถ้าบันไดร่วงลงไปแบบเราเก็บไม่ได้อะมันจะให้บันไดมาใหม่
แล้วก็ โอ้ยมาได้กู
เฮ้ย
เฮ้ย มึงกล้าห่วงบันไดมึงนะไอ้สัสไอ้เหี้ย
เหี้ยกำตามสนอง
คุย ไอ้สัสบันไดทับหัวกูตาย
เหี้ยลิงแตก เหี้ยลิงตาย เหี้ยลากกูไม่ได้เลย
ไอ้สัสเอ้ยกูโดนบันไดทับหัวตาย
กดของการโดนมาในถ้าผัวโดนทีสอง
เนี่ย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอาแล้วไปไงต่อว่าเป็นนี่
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้โอ้แล้วมันเป็นเรื่องใหม่ตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะมึง
ที่ที่เริ่มใหม่อ่ะ
เริ่มต้นเลยอ่ะ
ที่เริ่มใหม่อ่ะเหี้ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนแล้วกันนะ
โหดเก
เจอกันิ
น
ดูบนสุดของโลก
ต้องไปถึงไหนวะเนี่ยไอ้สัสยากเกิน
นี่เป็นตุ๋ยข้างหน้านี่
มีทางนี้ด้วยอ่ะทางลัดเนี่ย
ทางไหนวะมันต้องไปทางไหนวะ
เนี่ยทางหลังนะทางลัดเนี่ย
เออว่ะ มันต้องไปไงอ่ะ
แต่ไปยังไงอ่ะกูดูแล้วน่าจะสูญเสีย ถ้าไปทางนี้น่าจะมีคำว่าสูญเสียเกิดขึ้น กูไม่ไปละกูไปทางนี้ดีกว่า อย่าไปไหนเฮ้ย
ไอเวนดูกู
ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยของเบคอนเขามีของ
ไหนไหน เป็นคนมีของ ปวดได้เล่นใหม่แล้วดีตรงนี้ ไหนเล็งนานเกินโอ้โห
เหี้ยมันลิง
เออ
กูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ปัญญาอ่อน
อันนี้บันไดใครเนี่ยอ๋อบันไดผมนี่หว่า
บันไดพี่ตุน บันไดหนูอยู่อีกตรงนู้น ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเหนื่อยวะ
ไม่ไหนเหี้ยอะไรไหนขำ <laughs> เหี้ยนี่ไปอีกแล้ว
เล่นเล่นกับอื่นที่มันแบบง่าย
คลิปนี้ใครอยาก
คง ไม่
ให้เราผ่านก็คอมเมนต์มาทุยไปแล้ว
ต้องมีคลิปลงคลิปหน้าที่จะให้เราผ่านหรอกคลิปนี้กูว่าก็พอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งยากชิบหาย ผ่านนี่กี่เดือนวะเนี่ยไอ้เหี้ย